รายการต่อไปนี้จัดอยู่ในประเภทรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท markin media จำกัด
กองทัพบก
ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เหนอ รายการ วาไรตี้สี่ภาค
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคกับปอวีรินทิรานาทองบ่อจรัสในวันมหาสงกรานต์ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ วันนี้ถือได้ว่าเป็นวันเริ่มต้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่เป็นวันหยุดยาวของคนไทย ก็เชื่อว่าหลายท่านคงจะมีความสุขกันน่าดูเลยทีเดียว เพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ได้ทั้งทำบุญ ได้รวมพลพบปะสมาชิกในครอบครัวนะคะ แล้วก็ได้เล่นน้ำกันอย่างชื่นฉ่ำหัวใจดับอากาศร้อนๆแบบนี้ แต่อย่าลืมว่าการรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลนั้นนะคะสำคัญจริงๆ วันนี้ก็เลยเป็นที่มาทำให้ปอมายืนอยู่ที่นี่ที่ไหนเอ่ยท่านผู้ชมขารั้วบ้าน <laughs> แต่เป็นรั้วบ้านของใคร เดี๋ยวได้ทราบกันอดใจรอสักครู่นะคะสำหรับแขกรับเชิญพิเศษในวันนี้ เพราะวันมหาสงกรานต์ถือได้ว่าเป็นวันผู้สูงอายุด้วย และเราจะมาขอพรผู้สูงอายุท่านนี้เป็นใคร พิเศษอย่างไร เดี๋ยวได้รู้กัน แต่ตอนนี้ไปที่จังหวัดเชียงรายกันก่อนกับน้องนุ่นพิธีกรสาวสวยของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นุ่นอยู่บนเนิน แปดสองสี่ และข้างหลังนุ่นนี่ก็คือศูนย์วัฒนธรรมชนเผ่าดอยยาวดอยผาหม่อนที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ร่วมร้อยปีเลยค่ะ จะมีความสำคัญยังไงนั้นตามนุ่นมาเลยค่ะ
วาไรตี้สี่ภาคในวันนี้จะพาไปชมโครงการก่อสร้าง พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมชนเผ่าดอยยาวดอยผาหม่นที่กำลังจะก่อสร้างขึ้นที่เนิน แปดสองสี่ ตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงรายค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะสืบทอดวัฒนธรรมประเพณี และความเป็นอยู่ของชนเผ่าม้งที่อาศัยอยู่โดยรอบดอยยาวดอยผาหม่นแห่งนี้ค่ะ ตัวอาคารพิพิธภัณฑ์สร้างด้วยสถาปัตยกรรมม้งภายในจะจัดแสดงวิถีชีวิตความเป็นอยู่และประวัติศาสตร์ของชาวม้งและชนเผ่าอื่นๆตั้งแต่ครั้งอดีตกาลจนถึงปัจจุบันเพื่อเป็นข้อมูลเผยแพร่ให้แก่ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้และสืบทอดวัฒนธรรมของบรรพบุรุษต่อไปไม่ให้เลือนหายไปตามกาลเวลา
อดีตนั้นก็ประกอบไปด้วยพี่น้องเมียน แล้วก็พี่น้องไทยลื้อ อยู่ในพื้นที่นี้โดยส่วนใหญ่ ต่อมาก็ได้มีพี่น้องจีน อพยพมาร่วม อยู่ในพื้นที่แล้วก็รวมทั้งพี่น้องอาข่า พี่น้องอีก้อ มาอยู่ร่วมกับพี่น้องชนเผ่าม้ง ในพื้นที่ดอยยาวผาหม่นมีครั้งหนึ่งก็มีการเคลื่อนไหวจากขบวนการคอมมิวนิสต์สากลประกอบไปด้วยลาวเวียดนามจีนแล้วก็พื้นที่ประเทศไทย ก็ได้มีการเคลื่อนไหวทาง พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเกิด ความขัดแย้งบวกกับ การเคลื่อนไหวสิทธิของประชาชนขึ้นมาพี่น้องชาวดอยยาวผาหม่นก็เลยแตกเข้าป่าส่วนหนึ่งก็เตะ เข้าในเมือง แล้วก็กลับมาเคลื่อนไหวต่อสู้อยู่ในพื้นที่ดอยยาวผาหม่น มาจนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พันเอกวิโรจน์ทองเม็ดผู้บังคับกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สิบเจ็ดจังหวัดพะเยาและเชียงราย ให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องชาวดอยยาวผาหม่นให้วางอาวุธ และจัดจัดสรรที่ทำกินให้กับพี่น้องชาวดอยยาวผาหม่นพี่น้องชาวดอยยาวผาหม่นก็เลยดำรงชีวิตตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มาจนถึงปัจจุบันนะครับ
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เมื่อสร้างเสร็จสมบูรณ์จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และยังช่วยเสริมอาชีพให้กับชาวม้งอีกด้วยค่ะ
ทั้งๆที่ที่นี่มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเที่ยวปีละกว่า สองแสน คน แต่ทำไมธรรมชาติที่นี่ยังคงความสวยงามเอาไว้ได้ รอบหน้าเราจะมาไขความลับของคนที่นี่กันค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
นี่กดออดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ที่เราจะเข้าไปในบ้านหลังนี้กับแขกรับเชิญพิเศษของเราที่ท่านก็รอเราอยู่แล้ว เป็นผู้สูงอายุที่ไม่ธรรมดาจริง ๆนะคะ นั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์สมศรีปทุมสูตรท่านมีความพิเศษอย่างไรตามปอมาเลยค่ะ แต่กดออดไปแล้วไม่รู้ใครมาเปิดประตูให้เราหรือยังนะคะ อ้าวมาแล้วสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะขอเชิญต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะวาไรตี้สี่ภาคมาขอเยี่ยมชมบ้านอาจารย์นะคะ แล้วก็ได้มาพูดคุยกับอาจารย์ด้วยในวันมหาสงกรานต์วันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ต้องปิดเบรกแล้ว ช่วยปิดเบรกให้หนูหน่อยนะคะ
พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันค่ะ กับวาไรตี้สี่ภาค
นี่
บริษัทปตทจำกัดมหาชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร ขอเชิญนักเรียน นิสิต นักศึกษาและผู้สนใจ ร่วมส่งผลงานเข้าประกวด ศิลปกรรมปตทครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด บ้านสีเขียว โลกสีเขียว Green Living Saving the Earth เปิดรับสมัคร สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ พิมพ์ระเบียบการและใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที พี แอล ซี ดอท คอม หรือ ศูนย์ สอง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง หก สาม หนึ่ง
เที่ยวแบบไหนเมืองไทยยั่งยืน เที่ยวด้วยกัน เที่ยวด้วยหัวใจรัก เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ฉันไม่เคยหยุดไม่มีหยุดที่จะสร้างสรรค์ พลังสะอาด เพื่อโลกใบใหม่ไม่มีหยุดโลกที่ยังสดใสให้คงอยู่ เพื่อเธอตลอดไป
บางจากมุ่งสร้างสรรค์พลังงานทดแทน เพื่อคุณ เพื่อโลก เพื่ออนาคต สนับสนุนโดย
ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
โอ้โห อาจารย์คะพอเดินเข้ามานี่เหมือนหลุดมาอยู่อีกเมืองหนึ่งเลย <laughs> จากจากรถติดมากๆข้างนอกโอ้โหต้นไม้เยอะมากค่ะ
กลายเป็นเมืองต้นไม้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฮ่า บ้านนี้
อาจารย์คะนี่เป็นเคล็ดลับหรือเปล่าคะที่ทำให้อาจารย์ดูสดชื่นตลอดเวลา
น้องปอขาอาจารย์ศรีแปดสิบแล้วนะคะ
ค่ะ โอ้โห เห็นไหมอะแปดสิบแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมคะถ้าอย่างนั้นเราต้องคุยกันยาว
เนี่ยค่ะ น้องปอขาเชิญเลยค่ะ
อ่าค่ะ ค่ะ
เรามานั่งเย็นๆตรงนี้ดีกว่านะคะ
โอ้ศาลากลางสวน
ฮ่านี่ศาลา
โอ้ได้บรรยากาศไทยๆ
ที่สำหรับเราพักผ่อนลมเย็น
<laughs> โอ้ย
ข้อสำคัญไม่มีแดด
ค่ะ
อย่างที่เกริ่นกันไปแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมบ้านบุคคลที่น่าชื่นชม เป็นแบบอย่างที่ดีของคนในสังคม และทางรายการก็ได้รับเกียรติจากท่านมาบอกเล่าประสบการณ์ดีๆ ในช่วงคนดีสี่ภาค บอกได้ว่าบุคคลท่านนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ ถือได้ว่าท่านเป็นปูชนียบุคคล เป็นพลังสำคัญของแผ่นดิน ผู้ที่มีใจรัก ความตั้งใจในการอบรม และการให้ความรู้กับนักศึกษา และคนทั่วไป มีจิตใจอบอ้อมอารี มีจิตใจของความเป็นครูอย่างชัดเจน ท่านผู้นี้สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสำเร็จการศึกษาปริญญาโท ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มหาวิทยาลัยมิสซูรี เมืองโคลัมเบีย สาขา General Education ด้วยความรู้และความสามารถของท่านผู้นี้ บุคคลที่เรากำลังกล่าวถึงในขณะนี้คือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ สมศรีปทุมสูตร ปัจจุบันท่านเป็นนายกสถาบันศาสตราจารย์ ดรบุญรอดบินทสัน หลักสูตรเสาหลักของแผ่นดิน และเป็นที่ปรึกษาสมาคมครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยวัย แปดสิบ ปี แต่ท่านยังดูสดใส และแข็งแรงเกินวัย ท่านมีแนวคิดและการดูแลสุขภาพจิตอย่างไร ไปติดตามกันค่ะ
วันนี้เป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่าเราเราหลุดมาอีกบรรยากาศหนึ่งหลังจากที่ติดการจราจรด้านนอกนะคะแต่ตอนนี้มานั่งอยู่ในนี้รู้สึกสบายผ่อนคลายมากๆเลย
ใช่ ใช่ค่ะ มีแต่ต้นไม้
ใช่แล้วเรียกว่าเป็นเคล็ดลับหรือเปล่าคะที่ทำให้อาจารย์แข็งแรงแล้วก็สดชื่นได้ขนาดนี้ค่ะ
ส่วนหนึ่งค่ะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่เช้าเนี่ยค่ะ เราก็จะลงมาอยู่กันในสวน
ค่ะ
นะคะ ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่น
ค่ะ
แล้วเราถึงจะคิดว่าเราจะไปที่ไหน เพราะเช้าๆเนี่ยแถวนี้เนี่ยจะร่มรื่นมาก แล้วก็ลมเย็น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุณอาทรสามีนะฮะ จะชอบต้นไม้เนี่ยทั้งหลายแหล่
ค่ะ
บรรดามะม่วงเนี่ยค่ะ คุณอาทรปลูกทั้งนั้น
ค่ะ
แถมยังเป็นคนที่ทาบกิ่งเองอีก
โอ้
แล้วก็ส่งให้เพื่อนฝูง
อือหือ
เวลานี้คนที่เขาต้นไปเนี่ยค่ะ ก็ส่งลูกกลับมาลูกมะม่วง
ค่ะ อ๋อ เอาลูกมะม่วงตอน
ส่งลูกมะม่วงกลับมาค่ะ
กิ่งไปแต่ตอนนี้เราได้ลูกมะม่วงกลับมาโอ้โฮ
แต่ช่วงนี้คุณอาทรทำไม่ได้แล้วไงฮะ ที่น่าเสียดาย
ค่ะ
ท่านไม่สบาย
เอ่อ
ท่านเป็นอัลไซเมอร์
ค่ะ ค่ะ
แล้วเผอิญท่านปอดติดเชื้อนะคะ
อืม
ขณะนี้ท่านพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
อืม ค่ะ อ๋อแล้วอาจารย์ก็ไปดูแลต่อเนื่องตลอดเวลา
นะคะ ค่ะถึงเช้าวันนี้ก่อนมานี่พี่ก็ไปพบกับท่านก่อน แล้วถึงมา
ค่ะ อาจารย์คะคุณอาทรนะคะท่านรับทราบถึงความห่วงใยตรงนี้แต่ส่วนหนึ่งที่พวกเราขอชื่นชมจริงๆก็คือกำลังใจที่อาจารย์ได้มีให้กับคู่ชีวิตช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดถ้าหากจะมองตัวตนของอาจารย์สมศรีจริงๆเนี่ยเป็นผู้หญิงอย่างไรคะ
อาจารย์ศรีเหรอคะ ก็คือผู้หญิงธรรมดา มีความภูมิใจที่จะมีต้นไม้ใบหญ้าที่เรารัก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามองไปรอบด้านแล้วก็จะเห็นว่าเรานี้อยู่กับธรรมชาติอย่างแท้จริงนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ศรีเองเนี่ยตื่นแต่เช้ามาก็ต้องขอมาดูต้นไม้นิดนึง
อื มท่านผู้ชมคะอาจารย์สมศรีท่านไม่มีลูกนะคะแต่ท่านบอกว่ามีลูกศิษย์เต็มบ้านเต็มเมืองเลยลูกศิษย์ที่ว่ามีเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยจริงๆแล้วครูคือครูที่โรงเรียนแต่ครูคนแรกของลูกๆก็คือคุณพ่อคุณแม่
ของคุณพ่อคุณแม่
แล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นวันมหาสงกรานต์เป็นวันผู้สูงอายุด้วยก็เลยอยากจะให้อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของผู้สูงอายุในบ้านของเราว่ามีบทบาทสำคัญอย่างไรกับสังคมไทยค่ะ
<coughs> ผู้สูงอายุของเราเนี่ยนะคะจะดูแลเด็กนี่ค่ะเป็นอย่างดีในสมัยก่อน
ค่ะ
นะคะอย่างอาจารย์ศรีเนี่ยเติบโตมาเนี่ยอยู่ในกรอบอยู่สองกรอบเราคิดอยากจะออกแต่จริงๆเราไม่เคยคิดจะออกเลยกรอบที่หนึ่งนี่ค่ะคือกรอบของพ่อแม่ที่ท่านสอนเรามาตั้งแต่เด็กท่านจะให้เราทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วท่านก็จะอธิบายกรอบนี้คือกรอบที่นำเราเนี่ยค่ะสู่สังคมชีวิตที่อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยจะเป็นชีวิตที่มีความสุขอีกแบบหนึ่งคือมองโลกเนี่ยในแง่ดีบางครั้งเราจะมองเห็นว่าเอ๊ะก็คนนั้นเขาไม่ดีนี่
ค่ะ
ท่านก็จะบอกว่าอย่าไปคิดอย่างนั้น
ค่ะ
คนเราเนี่ยอยู่ที่ใจ
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาไม่ดีเนี่ยอย่าได้คิดเพราะคนที่จะไม่มีความสุขคือเรา
ค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนี้ค่ะ ในสังคมไทยของเราก็ค่อนข้างที่จะมีอิสระทางความคิดกันเยอะแยะมากมายแต่ละคนก็เห็นแตกต่างกันได้
ใช่ใช่ เห็นเราเห็นแตกต่างกันได้ไงฮะแต่ตราบเท่าที่ เรามองเห็นความดีของเขา
ค่ะ
เรามีความสุข
ทีนี้เนี่ยพอ พอพูดถึงตรงนี้แล้วนะคะ เอ่อ ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยในปัจจุบันอาจารย์เห็นเป็นยังไงบ้างคะ
แต่ก่อนหน้านี้เดียนก็เห็นเขาเตรียมตัวละที่ก็จะไปกราบไหว้ผู้ใหญ่นะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วเดียนก็ชื่นชมที่บรรดาเด็กตัวเล็กๆเนี่ย นะคะถ้าดูตามทีวีเนี่ยเขาจะบอกมาเลยแหมเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้ให้พ่อทำอย่างนี้ให้แม่
อ๋อ ค่ะ
แล้วแม่ก็เตรียมจะอ่าเดี๋ยวจะ อวยพรให้ลูกยังไง
ค่ะ
พ่อก็จะบอกเลยว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้นะลูกนะ
ค่ะ
ซึ่งเดียนรู้สึกว่าเป็นลักษณะที่ดีของสังคมไทยในอนาคต
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อาจารย์ขาพอฟังเรื่องราวมามากมายนะคะ ก็อยากจะให้อาจารย์ช่วยให้กำลังใจผู้สูงอายุที่วันนี้อาจจะไม่ได้มีลูกหลานมาหา เขาจะติดภารกิจหรือเหตุผลอะไรก็ตามแต่เนี่ย ต้องดูแลหัวใจและต้องมีวิธีคิดอย่างไร เพื่อให้อยู่อย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะก็เราก็ต้องมองหาสิคะว่าเราจะไปมีความสุขได้ที่ไหน
ค่ะ
นะคะอย่างที่ท่านเวลานี้เนี่ยท่านอยู่โรงพยาบาลแน่นอนเพราะคุณอาทรอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
แต่เมื่อปีที่แล้วล่ะที่ท่านทำอะไรเด่นว่างๆเด่นก็นั่งโทรศัพท์ถึงเพื่อนมั่ง
อืมค่ะค่ะ
นะคะเพื่อนซึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ฮะ เขาก็ที่อ้าวซีโทรมา ใช่เราก็คิดถึงเธอฮะเขาก็บอกแหมดีจังเลยก็เราก็ไม่ได้จำเป็นที่ว่าเราจะต้องไป
ค่ะ
ขอจากเด็กๆนะคะเราก็ต้องเข้าใจว่าเขามีปัญหาแต่ตราบเท่าที่เขายังนึกถึงเราเนี่ยไม่มีอะไรเลยเขาโทรศัพท์มาเนี่ยจงยินดีซะกับเสียงที่อิ่มเอิบใจของเด็กๆที่เขามาหาเรา
ค่ะ ค่ะ อืม แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วใช่ไหมคะ
ชื่นใจ
แล้วยามว่างๆนะคะ งานอดิเรกเลยของอาจารย์สมศรีปทุมสูตรทำอะไรคะ
ปลูกต้นไม้ไงคะ
อ๋อ ปลูกต้นไม้ด้วย
เราปลูกต้นไม้นี่คือการออกกำลังกายของเรา
ค่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมคะ พอพูดถึงตรงนี้เนี่ยยังมีอีกหลายจุดนะคะ ที่เรายังชมไม่ทั่วบ้านเลย เอาเป็นว่าตอนนี้พักสักครู่อาจารย์ยังอยู่กับเรา เดี๋ยวกลับมาค่ะ
สนับสนุนโดยไซแอมสวิสนาฬิกาดีๆของคนไทย
ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
บริษัทปตทจำกัดมหาชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร ขอเชิญนักเรียน นิสิต นักศึกษาและผู้สนใจ ร่วมส่งผลงานเข้าประกวด ศิลปกรรมปตทครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด บ้านสีเขียว โลกสีเขียว Green Living Saving the Earth เปิดรับสมัคร สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ พิมพ์ระเบียบการและใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที พี แอล ซี ดอท คอม หรือ ศูนย์ สอง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง หก สาม หนึ่ง
เที่ยวแบบไหนเมืองไทยยั่งยืน เที่ยวไปอนุรักษ์ไป เที่ยวด้วยกัน เที่ยวด้วยหัวใจรัก เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ฉันไม่เคยหยุดไม่มีหยุดที่จะสร้างสรรค์ พลังสะอาด เพื่อโลกใบใหม่ไม่มีหยุดโลกที่ยังสดใสให้คงอยู่ เพื่อเธอตลอดไป
บางจากมุ่งสร้างสรรค์พลังงานทดแทนเพื่อคุณเพื่อโลกเพื่ออนาคต สนับสนุนโดย
ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เนี่ยค่ะน้องปอเชิญสิคะ
ค่ะ ค่ะ
จะให้ดูว่าเนี่ยคือต้นกล้วย เห็นไหมฮะชีวิตเราเนี่ยพอเพียงตามที่ในหลวงท่านสอนไว้จริงๆ
เยี่ยมเลยค่ะ
แล้วเราไม่ได้ฉีดยาเราไม่ได้น่าอะไรเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์รับประทานได้อย่างดีเลย
อ๋อ อืม อาจารย์คะอย่างเงี้ยเขาถึงได้เรียกว่าเป็นวิถีของคนไทยอย่างแท้จริงนะคะเหมาะกับช่วงนี้ของเราเลยกับวิถีสี่ภาคไปชมกันเลยค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ ค่ะ
สนับสนุนโดย
ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
หญ้าแฝกกำแพงมีชีวิตในการอนุรักษ์และคืนธรรมชาติสู่แผ่นดิน โดยสภาพปัญหาการชะล้างพังทลายของดิน และการสูญเสียหน้าดินที่อุดมสมบูรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นว่า ศักยภาพของหญ้าแฝกมีคุณสมบัติพิเศษในการช่วยป้องกัน การชะล้างพังทลายของหน้าดิน และอนุรักษ์ความชุ่มชื้นใต้ดิน ซึ่งมีวิธีการปลูกแบบง่ายๆ เกษตรกรสามารถดำเนินการได้เอง แต่ต้องอาศัยการดูแลเอาใจใส่หลังการปลูก ด้วยสภาพปัญหาพื้นดินบริเวณบ้านแม่กึดอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปาง เป็นพื้นที่ที่เสื่อมโทรม เป็นดินปนทราย แห้งแล้ง ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถทำการเกษตรได้อย่างเต็มที่ จนชาวบ้านเริ่มนำแนวทาง การรักษาหน้าดิน จากโครงการพระราชดำริ ทำให้เกิดผลดีแก่พื้นที่บริเวณนั้น สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงวิถีสี่ภาควันนี้นะคะจอยก็พาคุณผู้ชมมารู้จักกับบุคคลต้นแบบที่น้อมนำเอาแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างการปลูกหญ้าแฝกมาปรับใช้ในพื้นที่ทำกินของตนเองและก็เผยแพร่ให้กับชาวบ้านจนชาวบ้านที่นี่นะคะเขาสามารถมีพื้นดินกลับมามีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้งเขาจะทำอย่างไรนั้นตามจอยไปชมกันเลยค่ะ นายก้องภพแกนนำโรงเรียนแก้จนคนเสริมงามจังหวัดลำปางผู้มีจิตอาสาเขาก็อาสาทดลองงานเกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินทุกอย่างโดยนำเอาหลักการสอนจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาผสมผสานกับความรู้ที่ตนเองมีลองผิดลองถูกกับการนำเอาหญ้าแฝกมาปลูกในบริเวณที่เสื่อมโทรม และก็สำเร็จอย่างที่ตั้งใจจนได้รับรางวัลประเภทการปลูกและส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกในโครงการการประกวดการพัฒนาและการรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
พ่อหลวงพระราชทานหญ้าแฝกมา พ่อบอกว่า หญ้าแฝกเป็นหญ้ามหัศจรรย์ ปลูกแล้วมันจะทำให้หน้าดินไม่พังทลายทำให้ดินชุ่มชื่นดี ผมก็ว่ามาศึกษาดู แต่ชาวบ้านเขายังไม่เชื่อว่ามันจะดีจริงหรือไม่ แต่ผมก็ทดลองมาเรื่อยๆตั้งแปดเก้าปีก็ปลูก ทีแรกก็ปลูกขอบบ่อนะบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาด้วยก็ปลูกไป พอดีหน้าฝนมามันลงมันปลูกไปสักสองปี มันก็ทำให้ดินเราไม่พัง นะ บ่อเราก็ไม่ตื้นเขิน ดูเราเลี้ยงปลาขึ้นมา ดูมันก็ปรับสภาพน้ำได้นะ ผม เชื่อมั่นว่าเออ ถูกทางที่พ่อหลวงบอกให้มา ผมก็ทำมาเรื่อยๆ
ในปีแรกของการร่วมมือร่วมใจจากชาวบ้านนำหญ้าแฝกมาปลูกล้อมรอบขอบบ่อและรอบต้นไม้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีแต่พอมาเริ่มปีที่สองกลับประสบปัญหาเนื่องจากการปลูกหญ้าแฝกต้องการการดูแลตัดแต่งใบเพื่อไม่ให้รกและออกดอกจนตายทำให้สมาชิกเริ่มไม่มีเวลาให้และทิ้งให้หญ้าแฝกตายในที่สุด คุณลุงก้องภพปลูกหญ้าแฝกมาได้เป็นเวลาเก้าปีเขาเลยรักหญ้าแฝกเป็นชีวิตจิตใจเพราะเมื่อปลูกแล้วได้ผลดีมีตัวอย่างให้เห็นแก่คนอื่นๆเพื่อนบ้านก็เริ่มมีความสนใจเขาจึงเริ่มขยายพันธุ์หญ้าแฝกไว้เพื่อแจกจ่ายสำหรับคนที่สนใจและสามารถเข้ามาขอได้ฟรี ตนต้องเป็นต้นแบบที่ดีก่อนสิ่งนี้เป็นแนวคิดของคุณพ่อก้องภพอินตจักรที่น้อมนำเอาแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาลองผิดลองถูกกับพื้นที่ทำกินของตนเองนะคะจนสามารถประสบความสำเร็จและเป็นแบบอย่างให้กับคนในชุมชนได้จะเรียกได้ว่าคนชุมชนที่นี่สามารถยืนด้วยลำแข้งของตนเองได้ค่ะวันนี้จะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนและโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
น้องปอขาเรานั่งพักก่อนดีไหมคะ
ค่ะ โอ้ยดีเลยค่ะ โอ้โหมีมุม
ค่ะเพราะว่าเราเดินกันอยู่นานละ
บ้านนี้มุมนั่งพักเยอะมาก
นะ เออ
เต็มไปด้วยแมกไม้ตลอดเวลานะคะแต่นั่ง
ค่ะค่ะ ค่ะ เนี่ยเดินนานแล้วเหนื่อยไหม
เหนื่อยและหิวด้วยค่ะ
หิวด้วยไหม
หิวด้วยค่ะ
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้ว
เมนูสี่ภาคค่ะ
ค่ะ
เมนูสี่ภาควันนี้มีแกงเขียวหวานมาฝากค่ะ แต่ไม่ใช่แกงเขียวหวานธรรมดา เพราะนี่คือแกงเขียวหวานแกะค่ะ เริ่มด้วยการนำพริกแกงมาผัดกับน้ำมันพืช ใส่กะทิตามลงไป เคี่ยวจนกะทิแตกมัน จากนั้นเติมน้ำซุปลงไปเคี่ยว แล้วใส่เนื้อแกะทิ้งไว้สักครู่ พอเนื้อแกะเริ่มเปื่อย แล้วเติมกระชาย มะเขือและใบมะกรูด ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา หลังจากนั้นเติมพริกชี้ฟ้าและใบโหระพา เพื่อเพิ่มสีสันและความหอมให้กับแกงเขียวหวานน่ารับประทานยิ่งขึ้น ตักแกงใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ ได้เวลาอิ่มอร่อยกับแกงเขียวหวานแกะแล้วค่ะ ขอบคุณโรงแรม East Inn Hotel สำหรับเมนูนี้ค่ะ
สนับสนุนโดย
ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
โอ้โห ท่านผู้ชมคะ วันนี้ปอเชื่อว่าทุกท่านคงจะมีความสุข แล้วก็ยิ้มไปตามๆกันที่เราได้มาเยี่ยมอาจารย์ในวันนี้ แล้วก็ได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเราด้วยนะคะ
นั่นคือชีวิตที่พอเพียง
ค่ะ
ชีวิตที่มีความสุขจากการที่เรารู้จักพอเพียงด้วยตัวของเราเอง
ค่ะ และนี่คือผู้ช่วยศาสตราจารย์สมศรีปทุมสูตร บุคคลผู้เป็นเสาหลักของแผ่นดินที่พวกเราชื่นชมและภาคภูมิใจ วันนี้ขอบพระคุณที่อนุญาตให้พวกเรามาเยี่ยมนะคะอาจารย์คะ และจะขออนุญาตขอพรปีใหม่ไทยด้วยนะคะ ได้รดน้ำดำหัวกับอาจารย์ในช่วงท้ายของรายการนะคะ ส่วนท่านผู้ชมค่ะ เราพบกันใหม่วันหยุดนักขัตฤกษ์ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้ปอและอาจารย์ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ